โอ้ย สอนอู้ นี่ อู้ เต็มต้นเลยพี่น้องยอดหลายอยู่ครับ เบิ่ง อู้ ยอด อู้ เต็มไปเบิดครับมาเด้อเก็บผักหวาน มีแต่ยอดงามๆ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนทุกคน สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคันคาย ชาแนลอีกคือเก่าครับพี่น้อง มันนี่เลาะปลาเลาะโคกครับ มาเก็บผักหวาน ตอนนี้อยู่นี่ครับ ผาน้ำหยศครับ อยู่กำลังขึ้นเขาถึงเขื่อนผาน้ำหยศอ่างเก็บน้ำผาน้ำหยศพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นไปชมนำกันนะครับว่ามันสิมานบ่ผักหวานของเรา เดี๋ยวไปลุ้นไปชมนำกัน ขึ้นเขาก่อนพี่น้อง พ่อแล้วครับต้นผักหวานของเฮา นี่ครับ ย้อนแสงอีหลี เดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆครับ
หวานป่าอีหลีพี่น้อง
<laughs> ขึ้นแต่เขานี่ล่ะครับ นึกว่าผักหวานป่าขึ้นแต่เขาอยู่แต่ป่าครับ นี่ครับพี่น้อง
โอ้ยขึ้นมาขโมยแล้วบ่มีแห้งเก็บ
เฮ้ย กำลังปรุงหยอดอ่อนๆเลยครับนี่ครับ พอได้เก็บครับพี่น้อง
มาสิคะ
เดี๋ยวไปเก็บกันก่อน ไปเก็บผักหวานเนี่ยพี่น้องเอ้ย ขึ้นเขามาเมื่อยแล้วพวกนี้ แห้งสิเก็บหมดผักหวาน เกิดขึ้นกระไร โอ้ยลมแห้งอีหลีเย็นสบายเลยครับบาทนี้ บ่ฮ้อนปานใด ลมมันแห้งครับ ไปครับ ขึ้นเขา ไปลุ้นกันต่อว่ามันสิมานบ่บาทนี้ ต้นแรกก็แหกมาแล้วไปลุ้นต้นที่สองต้นที่สามกันไปเรื่อยๆครับ โอ้ยพี่น้อง เบิ่งต้นนี่ ปลาตัวเต็มต้นเลยไหม โอ้ย สอนอู้ นี่ อู้ เต็มต้นเลยพี่น้องเบิ่ง ปลาตัว มีแต่ยอดงามๆสองต้นหุ่นเด้บางนี้ เครื่อง พี่น้องเอ๋ย ว่าผมตัวบุ้ง ปาด ที่ยอด มีแต่ยอดงามๆเลย ปื๊ดโถ่ มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ นี่ อู้หลายแห้ง คัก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 พี่น้อง ปาดมีแต่ยอดงามๆพุ่น งามบ่พี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บกันเลยครับ โอ้พี่น้องหลายแห้ง มาเด้อเก็บผักหวาน มีแต่ยอดงามๆ เก็บอยู่นี่ประมาณ ยี่สิบนาทีแล้วนี่จังสิเบิด ยอดหลายปานนี่ พูนนะโอ้ยหมานคักหมานแน่พี่น้องเอ้ยยอดผักหวาน สุดยอด มันมีไผมาเก็บเลยตัวนี่ ต้นเดียวต้นนี้ก็ สองต้นนี่ก็ประมาณโลกว่าหรอวะนี่ หลายป้านนี่ อืม พออีกต้นหนึ่งครับ ยอดนี่น้อยหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ บ่บ่เก็บดอกต้นน้อยโพด ไปไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ต้นนี้ก็กำลังปงน้อยหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ บ่เอาดอกครับ ไปลุ้นกกไม้กันต่อขึ้นเขาแล้วครับบาทนี้ โอ้ยเมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ยขึ้นเขา แดดเปรี้ยงๆ โอ้ โอ้ยอดหลายอยู่พี่น้อง ยอดหลายอยู่ครับ เบิ้ง โอ้ ยอด โอ้ เต็มไปเบิดครับ นี่เบิ้งข้างล่าง ยอดเพิ่น พูนนะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก้อนพี่น้อง แม่บ้านนั่งถาอยู่นี่ครับ เพิ่นก็เก็บของเพิ่นอยู่ ได้พอกำบ่ <laughs> ได้กำหน่อย
ขึ้นแล้วก็ลงอีกขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงเว้ยจะเป็น
ๆนั่งจูดกูดอยู่นี่ครับ
อ้าว
โอ้ได้กำหน่อยหนึง ฮะใส่มา
ต้นต้นต้นเตี้ย
เบิ่งต้นสุดท้ายครับ มองนี่ ทั้งพูนก็มีอยู่ครับแต่ว่า คือสิบ่ไปดอกเมื่อยแห้ง หรืออาจสิไปพี่น้องเดี๋ยวถาเบิ่งก่อนครับ ให้แม่บ้านลงไปก่อนแล้วเพิ่นเมื่อยขนาด เพิ่นเมื่อยคักเลยให้เพิ่นลงไปก่อน โอ้ยต้นนี้เบิ่งพี่น้อง ยอดไหม นี่ โอ้พี่ ยอดงามๆเลยครับ คือย้อนแสงเถอะวะ ฮือยอด เออเก็บกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องต้นนี้ได้กำกัวๆนี่แหละครับกำใหญ่ๆเลยครับ นี่หยอดงามๆเลยครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมกันต่อครับ ตอนที่แรกว่าสิบ่ไปต่อละครับพี่น้อง ว้าก็เลยอดบ่ได้ เหลืออีก ร้อยกว่าเมตรสองร้อยเมตร ไปก่อนนะวะหามัน เกิดให้ก็แตกยอดให้ อีกดนเธอจะสิได้มา เสียดายมันเด้บาทนี่ไปครับ ไปลุ้นกันต่ออีกสองสามต้นครับพี่น้อง ลงเขาก่อน บาดนี้อยู่ตีนเขาวะละ ขึ้นจากฟากหนึ่งมาลงอีกฟากหนึ่งพี่น้อง แม่บ้านก็ไปละไปรถละบ่ไหวครับ หนาเลยปื้อๆสิเป็นลมใส่เพิ่นไปรถก่อน ไปผู้เดียวละครับบาดนี้ ถ่ายเองเก็บเอง สิบ่ได้เห็นตอนเก็บเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสิถ่าย ตอนไปเห็นให้เบิ่งว่ายอดมันหลายปานใด ก็ไปลุ้นกันต่อครับ นี่บ่แตกครับพี่น้อง แตกยอดน้อยๆนึง เดี๋ยวเราไปลุ้นกกไม้กันครับ เออ มาพ่อแล้วพี่น้อง ต้นสุดท้ายแล้วครับ เกี่ยงปินลิน นี่ครับ ช่วง แห่งเกิดเดิด มานี่ก็สิเมื่อแล้วครับ กกสุดท้ายแล้ว บ่มี เหลือกกอยู่พูนกกหนึ่ง คือสิย่างบ่ไหวดอกพี่น้อง ประมาณนี้ หกเจ็ดร้อยเมตร มีอยู่สองกกแต่ว่ากกน้อยๆหนึ่งคือสิบ่ไปดอก ฮ้อนคักแล้ว อันนี้ก็ ออกเมื่อแล้วครับบาทนี้ เดี๋ยวเรา ไปชมผลงานกันเนาะครับ อยู่หม่องจอดรถว่ามันสิมานสำใด เดี๋ยวไปชมนำกันครับ นี่ครับพี่น้อง
โอ้ยมาเด้อมาเด้อ
ฮ่ายผลงานเท่ามือนี้หลังจากขึ้นเขามา ได้ซ้ำนี่แหละครับ ได้สองโลกลัวๆคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับยอดงามๆครับ
ใครอยากได้จองเด้อจ้าเดี๋ยวจะไปส่ง
ผู้ใดอยากได้ก็จองเด้อสิเอาไปส่งแต่ว่า ต้องมือนี้เลย คันพ้นจากสภาพมือนี้ไปแล้วเบิดครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้แล้วครับ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศหมองมาหาให้เบิ่ง นี่ครับ อ่างเก็บน้ำผาน้ำหยด เขาล้อมรอบเลยครับหมองนี้เป็นแอ่งกระทะ สำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้เนาะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง
โอ้บ่ถ่ายเอาไปเข้า
เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมครับกดติดตามให้ผมนำคันคาย ชาแนลและทีมงาน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับลากันไปด้วยบรรยากาศ ทิวทัศน์ภูเขา ล้อมรอบเลยครับพี่น้อง